สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Gmod หรือว่า Garry's Mod กันนะคะ ในอสุรกายของ Trevor Henderson กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาลองทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าพวกอสุรกายกันต่อนะก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมีใครมา fighting กับใครบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยดีกว่าจ้า ก็นอกจาก Cartoon Cat ที่เราชอบนะคะ เราก็ชอบ cartoon dog ด้วยเนาะนี่หน้าตาน่ารักเนาะ
เฮ้ยเขาไปทำฟันที่ไหนมาเนี่ยฟันเป็นแผงเลย <laughs> หนีเลยอ้อมหนีเร็วหนีเร็วมันจะกินอ้อมแล้ว
เย้ย เอ้ย มันโจมตีใหญ่แล้วหูมันตบมันตบ
งานเข้าแล้วโอ้กระโดดสูงด้วยอ่ะ
เอ้ยไม่น่ารักแล้ว
<laughs> เฮ้ยดักหน้าด้วยโอ้ยังโหด <laughs> โอ้อะไรจะโหดขนาดนี้
ย่า มันมาแล้ว เย้ยแต่สวยแล้วโอ้สองตัวน่ะเอ้ยเวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2
นี่ต้องหาคนมาปราบละอ้อม
เอาล่ะมาถึงขั้นตอนของการ fighting กันดีกว่า นี่เลย cartoon dog ค่ะเอ้ยแต่ว่ารูปร่างนี้มันก็จะแบนๆนิดนึงนะแบนๆเหมือนกระดาษนะคะ
หัวยังแบนเลย
เฮ้ยแต่ว่าแขนขายาวนะ
เฮ้ยนี่
ฟันขาวด้วยเห็นเหงือกเลย
ต้องพาไปดัดฟันหน่อยมังอ้อมดูดิ
เอ้ยพาไปฟอกสีฟันปะเนี่ย แล้วก็นี่เลยเจ้าตัวนี้ค่ะ Anxious Dog ค่ะ รูปร่างมันก็จะคล้ายๆหมานิดนึงนะ แต่ว่าเป็นโครงกระดูกนะคะ
น่าสงสารอ้อมมันผอมๆอ่ะ
เอ้ยผอมแต่ว่ามันตีแรงนะ อ่ะ
เอาแล้ว
fighting ลองสู้กันดิ
ลุยลุยลุย
เฮ้ยมันใช้มือตบกันตับปบไปเลย
ท่าตบชิวๆ
<laughs> อันนี้เขานั่งตบแผกกันอยู่เหรอ
<laughs> นั่นนี่
เฮ้ยดูดิ มันตีกันใหญ่เลยอะ
อาจจะเล่น Street Fighter อยู่ได้นะเอาแล้วใครจะชนะใครจะชนะ
พี่เคนแทงใครแทงใคร
เฮ้ยพี่เคนก็ต้องว่าหมาชนะดิหมาอย่างเท่
เอ้ยหมาทั้งคู่นั่นแหละ เอาตัวไหนดี
หมาดำหมาดำ
เหรอเขาก็แทง cartoon dog
เอาเลยทุบเลยทุบเลยทุบเลยเฮ้ยใครจะชนะอ้อมแทงข้างเดียวกันเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย <laughs> ทำไมใช้มือเดียวอ่ะ เฮ้ยพี่เคน cartoon dog ของเขาชนะ
เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันไต่ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่หมามันอ้อมเป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยน่ารักก็พี่เคนดูดิ <laughs> เขาชอบอ่ะ
มันเปลี่ยนชื่อเป็น Spider Dog แล้ว
แล้วก็ต่อไปค่ะ เขาก็คือ Costume Man ตัวสีม่วงเนาะ แต่ว่าหัวเหมือนแมลงเลยอ่ะ
มีหนวดด้วยดูดิ
<laughs>
เฮ้ยเขาน่ารักหรอนะดูตัวนี้ดิ
มีหนวดหรือว่าเสาอากาศอยู่บนหัวด้วยนะ
เอาแล้วตบหน้าแล้ว
นี่เลย เขาต้องมาสู้กับ cartoon dog ค่ะ
เฮ้ยตบหน้านี่ก็โหดเกินนะดิ <laughs> ตบหน้ากับตบขาเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมีโจมตีช่วงล่าง
หงายเงิบเลย
เหี่ยวเฉาไปแล้ว เฮ้ยดูมันลากดิ ฉุดกระชากลากถู เออเฮ้ย
โอ้ยน่าสงสารอ่ะอ้อมต้องพาคนมาช่วยเขาแล้ว
ดูดิ <laughs> ดูมันลากดิ
โอ้โหเป็นทิชชู่เลยอ้อมเปื่อยใช่เอานะเด้งด้วย
เออเฮ้อมาลากถูไถไปเลยอ่ะ ไม่ได้สนใจเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันโหดอ่ะ
หลับสบายแบบนี้
เฮ้ย Costume Man โหดมากโอ้แสดงว่าตีแรงกว่าหน้าเลยอ่ะ เลือดน่าจะเยอะกว่าปะ แล้วก็ต่อไปค่ะ มาดู cartoon dog เวอร์ชัน2บ้างนะคะ นี่เลยดูไกลๆนะคะ ก็เหมือน Cartoon Cat เลยเนาะ แต่ว่าเขาก็คือ cartoon dog ค่ะ
ต้องแก้มือแล้ว
นี่เลย ต้องสู้กับ Costume Man
ตุยท้องตุยท้องตุยท้องนี่
<laughs>
บวกเลยบวกเลย
ตัวมันเล็กกว่าโจมตีท่อนล่าง
โดนเขาตบหัวใหญ่เนี่ย <laughs> อ้าว
<laughs> อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทันเชียร์เลยไปซะแล้ว
ยังไม่ทันแทงเลยไปซะละ
โอ้โหลากไปเลยอย่างงี้ น่าจงจานนะอ้อม
เฮ้ยเขาจะลากไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าเอา cartoon dog ของเขาไปอย่างนี้ต้อง 2 รุม 1อย่างนี้เขาเรียกว่าหมาหมู <laughs> เอาเลยเอาเลยจะชนะหรือเปล่าเอาเลยตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
เอ้ย อย่างนี้ต้องลุมเล่า เอาเลย ลุมเลย หมาหมูลุมลุมลุม ด้วยพลังสองประสานนี่ ตุยท้อง
ปกปักปกปัก
เรียบร้อย
เรียบร้อยหุยมันกินด้วยอ่ะ
โอ้โหแซ่บเวอร์
อ๋อหอถอดหัวได้ด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิเฮ้ยพี่เคนชอบเวอร์ชันไหน
ทำให้ฉันถอดหัวได้
แล้วก็นี่เลยค่ะเจ้าเปรตคอยาว
ตัวอะไรเนี่ยอ้าวน่ากลัวจุง
เอ้ยหลอนน่ะ <laughs> คอยาวมากเลยอ่ะยาวกว่านกกระจอกเทศอีกอ่ะ
แพนด้านี่ก็ตันเกินไปนะ
<laughs> เอ้ยของเขาเวอร์ชันหมีแข็งเอาล่ะต้องมาสู้กับ cartoon dog ค่ะ
เอาแล้วตุยท้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ตุยท้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันจิกมันจิก
ตุยคอ ตุยคอ
เฮ้ยเฮ้ยมันจิกเหมือนงูเลยอ่ะมันฉกเหมือนงูเลย
เหมือนไส้เดือนเลยอ้อมอี
<laughs> เนาะคอเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้เฮ้ยหลอนมากๆนะเนี่ยของ Trevor Henderson เนี่ย
ใครจะชนะเนี่ย เอามาใครชนะ
เขาว่า cartoon dog นะ
เฮ้ย ลองดิ ตุยท้อง ตุยท้องนี่
เอ้ยเอ้ย cartoon dog ต้องแบบว่าแรงกว่าอยู่แล้ว
ตัวใหญ่กว่าก็ต้องชนะดิ
สู้เขาสู้เขา
2 hours later.
เอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs>
เอ้ยทำไมสู้กันนานจังเลเวลขึ้นปะเนี่ยเราต้องฝึก cartoon dog ของเราค่ะให้เป็นที่หนึ่งไป เอาเฮ้ยไปซะแล้ว
เอาไม่นะ
หน้าทิมไปแล้ว
งานเข้าเลย เอ้ย ตายแล้วเหรอ
cartoon dog เขาตายเลยอ่ะหน้าทิมเลยอ่ะ
โอ้น่าทิ่มเบย
อ๋อถ้างั้นต้องเจอเจ้าเปรต Siren Head เอ้ยแต่ว่าตัวมันสูงกว่าเยอะเลยอ่ะไม่น่าจะชนะนะเนี่ย
โอ้โห เห็นเรื่องกระเดือกเลยอ้อม
<laughs> อ๋อฮะกินมาดามหามชื่นใจ <laughs> เอาล่ะต้องมาสู้กับเปรตคอยาว
คำเดียวก็หมดแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย Siren Head มันเหยียบนะเฮ้ยอันนั้นก็ฉกใหญ่เลยอันนี้ก็เหยียบ
ขยี้เลยขยี้ต้องขยี้อย่างนี้ต้องขยี้
น่าจะโดนกินนะเนี่ย ไม่น่ารอดนะเนี่ย
<laughs> มันจะกินยังไงหมดเนี่ย เอาตัวเบิ่มเลยอ่ะ
Siren Head จะชนะหรือเปล่าอ่ะ
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
มันโดนกันไหมเนี่ย
<laughs> จิกล้มกันทั้งคู่เลยจะตายไหมวันนี้
เฮ้ยพี่เคนเฮ้ยมันยังไม่ตายยังถึกอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่
โอ้ถึกนะตัวเนี้ย โอ้ดูคอมันดิยาวเฟื้อยเลยอ้าว
โอ้ อ้อยนั่นไงโดนจับกินซะแล้ว
เรียบร้อยเลย อร่อยเป็นมื้อเที่ยงเลยทีเดียว
เขาว่าแล้วต้องโดนจับกินน่ะมันท่าไม้ตายของมันน่ะแล้วก็นี่เลยเจ้าบิ๊กชาลีค่ะอ๋อฮะตัวเหมือนม้าเลยนะแต่ว่ามีผมนะ
อีน่ากลัวอ้อมดูตาดิขาวจั๊วเลยอ่ะ
นี่เลยแล้วตัวนี้เอ้ยมันน่าจะชื่อกู๊ดบอยนะหมาสีดำแล้วก็กระพริบได้
นี่สึกตาขาวเลยนะเนี่ย <laughs> ตาขาวทั้งคู่เลย
<laughs> เดี๋ยวกันนะมันเป็นหมาหรือว่ามันเป็นแมวกันแน่นี่เนี่ย
นั่นน่ะดิ <laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เออเอาละเอาละมันเริ่มพยศละ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เฮ้ยโจมตีด้วยสองขาหน้า
ใครจะชนะวะเนี่ย
อ๋อหมานั้นคือจุดโจมก้นใช่ปะเนี่ย
<laughs> เหยียบเลย
ให้มาเผชิญหน้ากันหน่อยดิ
เหยียบเลยเหยียบเลย
<laughs> เฮ้ยเจ้ากู๊ดบอยมันเก่งกว่า
อ้าวหลับสบายเลยอ่ะ เฮ้ยเล็กพริกขี้หนูนี่นะ
ตาขาวไม่เท่ากันนะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้น่าจะชื่อว่า Crunchy Road นะอ๋อดูสิแขนขาของเขายาวมากๆเลย
นี่เลยต้องให้เพื่อนซีตาขาวมาช่วยนะ
มันน่าจะมี2เวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่ยืนได้กับเวอร์ชันที่แบบ4ขานะ แล้วก็คนนี้โฮแมนหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะหน้าเป็นรูๆนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวโพลน
โอ
มาดูท่าโจม้ตีของเขากันดีกว่านี่ปล่อยลูกไฟโอ้โห
ไหนดูดิ ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ปล่อยได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขกหัวเขกหัว
<laughs> อันนี้ช้อนกันไปไหนเนี่ย จะช้อนกันไปไหนเฮ้ยอันนี้คือท่าโจมตีเหรอ ตีหน้าตีหลังเหรอ
เฮ้ยแล้วผอมแห้งแรงน้อยชนะเนี่ย
ให้พี่เคนแทงใคร
เฮ้ยพี่เคนต้องแทงโฮแมนดีกว่านี่ฮะจะถึกบึกบึน
เอ้ยเขาก็แทงโฮแมน
เอาเลยเอาเลยทุบเลยทุบเลย
ถ้าทางโฮแมนจะเก่งนะ นั่นไง
เรียบร้อย
โฮแมนชนะซะด้วยโหตัวพรุนมากเลยอ่ะ
แล้วสรุปใครชนะเรา
<laughs> เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วว่ะแต่ว่ามันน่ารักนะ น่าจะเล็กพริกขี้หนูนะ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
อ๋อโหโดนเข้าไปเต็มๆกี่ดอก
ดูดิตบหัวสั่นเลยอะ
จัดเข้าไปกี่ดอกดี
<laughs>
จัดไปหลายๆดอกไอ้นี่ก็โจมตีท่อนล่างนั่นแหละ
เฮ้ย ตาแดงเนี่ย
<laughs>
หัวสั่นหัวสั่นผมคอน
ไหวปะเนี่ย
ตบหัวตบหัวตบหัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเชียร์อยู่เชียร์อยู่
โอ้มันจะไปชนะโฮแมนของพี่เคนได้ไงเรียบร้อย
เฮ้ยโฮแมนมันโหดนะพี่เคน
หลับสเบยเลย
นี่เลย เจอกับ Cartoon Cat ของเขาซะบ้างนี่ Cartoon Cat กินเลยนะ เอาเลยมามัมเลย
โอ้ไหนดูดิใครจะกินใครอ่ะ
โอ้โหจัดไปนี่เจอไป2ดอก3ดอก4ดอกนี่
นี่เคสวิชาตุ้ยท้องกันทั้งคู่ดูดิ
เอาให้มึน
<laughs> ตุ้ยท้องตุ้ยท้อง
<laughs> ใครจะสลบก่อนใคร
เฮ้ยแต่แค่ตอนนี้มันก็จะกินหัวกันแล้วดูดิ
ใครจะหน้าทิ่มก่อนใครเอ้า
โอ้โหการ์ตูนแคทยังแพ้เหรอเนี่ย
โฮแมนชนะเหรอโหดมากเลยพี่เคน
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนี่ต้องเจอ cartoon dog 2 รุม 1
ลุมเลยลุมเลย
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย สองลุมหนึ่งต้องชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอตัวข้างหลังนี่มันแบบว่าต้องนั่งใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เป็นโรคขาอ่อนแรง
<laughs> เป็นโรคขาไม่มีเรี่ยวแรง <laughs> แล้วเข้าเอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยโอ้โห
หน้าทิ่มทั้งคู่เลยอ่ะ
ทีเดียวตายคู่เลยเหรอ
<laughs> ดูดินั่งตายด้วยอ่ะ
โอ้ยังโหดอ้าวหงายเงือบเลยทีเดียว
<laughs> เอาล้มแล้ว เป็นลมไปแล้ว สลบไปแล้วพี่เคน
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
นี่เดินผ่านย้อยเย้ยซะด้วย นี่เลย มาเจอกับเจ้าตัวนี้บ้างดีกว่า HS Dog น
โอ้ดูดิเมื่อกี้โฮแมนอ่ะมันยิงท่าไม่ตายนะเป็นหลุมแบ็คโฮดูได้ด้วย
ี่กับโฮแมน เฮ้ยมันเฟี้ยวอ่ะจ้าบอ่ะพี่เคน
เอาละตัวหนึ่งสกัดขาตัวหนึ่งตุ้ยท้อง <laughs> ตุ้ยเลยตุ้ยเลยตุ้ยเลย
มันไหวไหมเนี่ย มันจะเสียเปรียบกันหรือเปล่าเนี่ย
เราจะได้แชมป์10 สมัยไหมนะ
เฮ้ย อันนี้มีอยู่ท่าเดียวใช่ปะเนี่ย พอมาถึงตัวกันเนี่ย
<laughs> น่าดิอ้าวเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เอ้า โอ้ โฮแมนชนะเหรอเนี่ย
ว่าที่แชมป์10 สมัยของเรา
สุดยอด ถ้าอย่างนี้ต้องเจอ นี่เลย The Angel
เป็น angel ตรงไหนเนี่ยอ้าวดูดิ <laughs> อีน่ากลัว
ก็ดูคล้ายๆอยู่นะ แต่เป็น Angel Devil นะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โดนกระทืบแล้วโดนเหยียบโดนเหยียบ
โอ้ใช้เท้าเหยียบ เหยียบใหญ่เลย โอ้คนละป้าบสองป้าบ จัดไปละหลายป้าบ
เฮ้ยถ้าหาก angel จะเจ็บไหมดูดิอาปากหวอเลยอ่ะ
นี่ เฮ้ยเขาอ้าปากนั้นแล้ว นี่เลยโหแมนจะสู้ได้หรือเปล่า
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
ไอ้ไม่คิดว่าฉันจะเหนื่อยบ้างเหรอ
ใครจะชนะ
ให้ฉันสู้ทุกตัวเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็นายเก่งสุดนี่นะเอาละนี่จัดไปจัดไปอย่าเพิ่งอู้สู้กันไปสู้กันไป
อ้าวเรียบร้อย
เอาเฮ้ยเอ้ยสุดเลย
ในที่สุดแชมป์10 สมัยของเราก็หงายเงิบแล้วครับ
เอ้ยนี่ท่าตายมันเหรอเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่ามันคุกเข่าอะเนี่ย
ตายจริงป่ะอ้อมันแกล้งตายป่ะ
เฮ้ยตายจริงดิเนี่ยลองดิตายจริงปะเนี่ยเฮ้ย
เหยียบเลยเหยียบเลยเฮ้ยตายจริงอ่ะ
พี่ มันน่าทิ่มไปแล้วอ่ะดูดิ
หลับสเบยเลยแบบนี้
เอาละค่ะมาถึงกองทัพบ้างเนาะ10 ต่อ 10ค่ะมันก็คือ cartoon dog ค่ะ10 ตัวนะคะใน2เวอร์ชันนะนี่เลยเราก็จะต้องไปสู้กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Anxious Dog ค่ะซึ่งมีอยู่10 ตัวเช่นเดียวกันนะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นต้องเป็นศึกสีขาล้างโลก
มาเลยเริ่มยังจะ fighting ยัง
มาใครจะอยู่ใครก็ไป
มา vs กันเลย
โอ้โหกระโดดลุมแล้วนี่มันหนังจีนชัดๆเลย
ลุม <laughs> เอ้ยใครจะชนะ
<laughs> ทุบทุบทุบเข้าไปทุบเข้าไป
ไอตัวที่เหลือนี่มันคืออะไรอ่ะ
ยืนอู้อยู่นะ
อ๋อมันยืนอ้ว
<laughs> ใช่แอบมองแอบมองมันเพื่อแอบมองกัน
มันยังไม่แห้งเหี่ยวใช่ปะ
<laughs> เอาแล้วลุมแล้วลุมแล้ว
อ๋อ มันรอโจมตีอ๋อ cartoon dog ก็จับตบนะคะแล้วก็จับกินเลยโห
เดี๋ยวก่อนนะ cartoon dog ก็ตายสักตัวยังเนี่ย
มันอ้าปากกว้างมากเลยพี่เคนดูดิ
ไม่นะหลับสบายหมดแล้ว
โดนกินหมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ได้แชมป์ไปแล้วครับ
วู้ฮู้ cartoon dog ของเขาก็ชนะไป อย่าเพิ่งมากินแพนด้านะ
มันจะมากินเราแล้ว
เดี๋ยวไปตามหมีแข็งมาให้ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอมาทดลอง mod Gmod หรือว่า Garry's Mod นะคะของ Trevor Henderson ไว้แค่นี้ก่อนนะแต่ว่ามันก็ยังมีตัวละครอสุรกายอย่างอื่นอีกนะคะไว้วันหลังเราค่อยมาต่อกันอีกทีนะก็โอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบ Garry's Mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย